กันบ้างนะครับมาดูอีกหนึ่งช่องทางครับที่เกิดขึ้นจากคนรุ่นใหม่และเขามองว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ใช้ในการสื่อสารเพื่อสร้างสรรค์สังคมกันได้นะครับสำหรับนักศึกษาสาขาการสร้างสรรค์ภาพเคลื่อนไหวและสื่อผสมกลุ่มสาขาวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับเขามองว่าการ์ตูนแอนิเมชันน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ใช้สื่อในการส่งไปถึงกลุ่มเป้าหมายในการช่วยกันสร้างสรรค์สังคมและหวังว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแนวคิดของคนไทยในการทำดีครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park นะครับได้รับการปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงผลงานการ์ตูนแอนิเมชันที่นักศึกษาสาขาการสร้างสรรค์ภาพเคลื่อนไหวและสื่อผสมสาขากลุ่มวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารวบรวมผลงานจากการเรียนในสาขาวิชาที่เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมมาเผยแพร่เป็นแนวและแง่คิดให้กับผู้เข้าชมงานภายใต้แนวคิดคือแอนนิเมชั่นอาสามาขออภัยครับแอนนิเมชั่นอาสาสร้างมาเพื่อสังคมครับที่นอกจากจะแสดงผลงานฝีมือของเด็กไทยแล้วก็ยังมีกิจกรรมพิเศษในการสอนพื้นฐานการเขียนการ์ตูนแอนิเมชันให้กับคนที่มาร่วมงานด้วยโดยกิจกรรมนี้ก็มีพิธีเปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา
สังเกตดูนะการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยจะต้องสร้างตัวการ์ตูนให้มีลักษณะตากลมโตสีดำ
ได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องการพัฒนาในการทำงานร่วมกัน
น่ารักดีค่ะ
ก็สมแล้วครับที่เขาเรียกว่าเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้จริงๆนะครับเป็นพื้นที่ให้ได้แสดงผลงานของเด็กๆคนรุ่นใหม่
เป็นงานโชว์ผลงานนะครับของ น้องๆนักศึกษานะครับ สาขาแอนิเมชันนะครับ ของนิเทศศาสตร์นะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับผมก็เป็นงานที่เราอยากจะจัดแสดงโชว์ผลงานนะครับ ให้ทุกคนมีความคิดนะครับ มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ที่มันไม่ใช่แอนิเมชันเพียงเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับ แต่เราอยากจะสะท้อนสังคมเข้าไปด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นถึงประโยชน์ของผลงานแอนิเมชันนะครับ ที่มันจะสร้างสรรค์กับสังคมได้นะครับ
ครับภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นทำพวงกุญแจครับผม stop motion นะฮะแล้วก็ character design นะครับ ก็ไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่วันที่ 2 ครับ stop motion ก็จะมีวิทยากรมาแนะนำการทำครับผม แล้วก็งานนี้ก็จะมีการรับบริจาคหนังสือนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ
สำหรับแอนิเมชันนะครับในเรื่องของ การมีส่วนร่วมกับสังคม จริงๆแล้วต้องเล่าให้ฟังว่าแอนิเมชันเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของสังคมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยผม จนทุกวันนี้แอนิเมชันคือส่วนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเอามาใช้กับสื่อต่างๆการสื่อสารต่างๆเพราะว่า แอนิเมชันน่ะมักจะทำได้มากกว่า จินตนาการทางด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย แอนิเมชันเนี่ยถ้าเอานำมาใช้ดีๆเนี่ยผมถือว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นทำให้คนเกิดการรับรู้ที่ดีได้ แล้วก็แอนิเมชันทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแอนิเมชันสำหรับเด็ก ถ้าถามว่าเพราะอะไรก็ลองกลับไปย้อนถามตัวเองว่าทุกเช้าเนี่ยคุณเปิดมาคุณเห็นแอนิเมชันไหมในเว็บไซต์ในทีวีหรือในภาพยนตร์ ตลอดจนคุณได้มีส่วน เกี่ยวข้องกับมันหรือเปล่า
สำหรับผลงานที่นำมาแสดงนะครับก็แฝงไว้ด้วยแนวคิดที่ต้องการสร้างสรรค์สื่อที่ดีให้กับสังคมเน้นคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักครับก็จัดแสดงมากว่า 30 ผลงานทั้งการ์ตูน 3 มิตินะครับการสร้างเทคนิคพิเศษด้วยการตกแต่งภาพรวมถึง Special Effect ในงานแสดงอีกด้วยเช่นเดียวกันกับผลงานการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องคนที่ถูกลืมที่ต้องการสะท้อนปัญหาของสังคมไทยที่ลืมคนในครอบครัวเพราะใช้เวลาใน1วันหมดไปกับการทำงานจนละเลยใส่ใจการดูแลคนที่เรารัก
อ
แหมอันนี้ช่างเป็นเรื่องจริงเหลือเกิน
ืม
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับงานนี้นะครับจัดมาจนจะถึงวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นต้องรีบแวะไปที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ชั้น 7ที่ Central World ครับ
ครับผมแรงบันดาลใจของคนที่ถูกลืมนะครับก็เกิดจาก ในสังคมในสมัยปัจจุบันเนี่ยครับเกิดการแตกแยกของกลุ่มคนมากมายครับแล้วก็ ซึ่งกลุ่มของผมก็เห็นได้ว่าครอบครัวในสมัยเนี้ยครับคือมีพ่อแม่มีพี่น้องแต่ว่าคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับคือพ่อแม่ลูกก็3คนก็อยู่ในเมืองหลวงส่วนญาติพี่น้องก็จะอยู่ในต่างจังหวัดนะครับซึ่งทำให้พวกผมเห็นว่าการที่เราไม่ได้กลับไปเยี่ยมญาติเลยทำให้ครอบครัวมันไม่สมบูรณ์แบบครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้ ทุกคนได้เห็นว่าการกลับไป ร่วมครอบครัวกันที่เป็นครอบครัวที่ใหญ่จะมีความสุขขนาดไหนครับ
ก็สำหรับกิจกรรมแอนนิเมชั่นอาสาสร้างมาเพื่อสังคมก็จัดแสดงไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะที่อุทยานการเรียนรู้อย่างเมื่อสักครู่ที่พี่อั๋นได้บอกไปเพราะฉะนั้นบนพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์จริงๆน่าจะวันอาทิตย์อีกวัน
ค่ะ
ไปเลยเพราะว่าสะดวกืมากอยู่ที่
อ ม
TK Park อยู่ที่ Central World นะครับแล้วก็
รถไฟฟ้า
เอาหนังสือไปบริจาคได้ใช่ไหมคุณดอย
เขาบอกว่า ร่วมบริจาคหนังสือนำไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสในมูลนิธิต่างๆได้ที่
ค่ะ
TK Park ที่เขาจัดงานเลยนะ
ค่ะ
เอาหนังสืออุ๊ย อุ๊ย
ช่างแตกต่าง
อุ๊ย ตายแล้วน่ารัก
อืม นี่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 
แต่แล้วแอนิเมชัน
คุณดอยถึงกับอึ้งตะลึงไปเลย
ไม่เพราะว่าตอน
เด็กและเยาวชนจริง
สภาพร่างจริงดิฉันตอนยังไม่แต่งหน้าก็ซีดๆเหมือนกับคนซ้ายมือไม่ใช่ชาติพันธุ์นะ
อย่างนั้นใช่ไหม
เลยต้องหันมาดูนิดนึงฮะ
อย่า
อืม
เลย
ทำไมฮะก่อนจะจิกตาก่อนที่จะเขียนคิ้วเนี่ย
ก็ขายเกาลัดอยู่เยาวราช ไปหาดูได้
พอเข้า Photoshop ปุ๊บทุกคนสวยหมดหรือโลโมอะไรอย่างนี้แบบว่า
ปุ๊บ ปิ้ง ถึงกระจำไม่ได้กันเลยทีเดียวดิฉันก็เลยตื่นเต้นโอ้โหตายแล้ว
more beauty อืม
มันใกล้ตัวจริง
ครับผม
ใช่ไหม
นะเล่าให้ฟัง
เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปกันเนี่ยเขายังบอกกันเลยนะ
ครับ
ว่า
อย่ามาทงมาแท็กนะถ้ายังไม่ more beauty ซะก่อน
โอ้โหไม่น่าละคุณสุกี้
เดี๋ยวจะเห็นร่างจริง
ก่อนคุณสุกี้ส่งมาได้ด้วยฉันรอนานมากมาจะโอ้โหปิ๊งมากเลย
เอ
เพราะว่าแต่งอยู่
อ ใช่ไหมช่วงนี้โอ้โหเทคโนโลยีมันก้าวล้ำ
ใช่
ใช
จริง
ใครจะคิด่นะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถทาแป้งให้ตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือได้ก่อนน่ะ
จริงจริง
ๆอ่า
ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยแต่งหน้ารูปทีหลังได้จริงไหม
จริงจริง
ค่ะ
คุณดอยนะฮะ
อยากได้ลิปสติกสีไหนทาไปสีเดียวไม่ชอบเปลี่ยนได้อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เห็นแบบสีส้มเชียร์บางคนนะ
เนาะ
แต่เพื่อนผมบางคนเนี่ยนะเวลาไปต่างจังหวัดนะ
นีออน
ค่ะ
จะแต่งจะลงไปว่ายน้ำจะลงทะเลไปว่ายน้ำทะเล
นะฮะ
ยังต้องแต่งหน้ายังต้องปัดขนตาเลย
เพื่อ
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะไม่งั้นแบบ
เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
คือถ้าไม่มีอะไรบนหน้าเลยเนี่ยจะจำไม่ได้
เป็นร่างจริงไป
จริง จริงไหมฮะ
มันจริงเกินไป
เขามีคติประจำใจของเขาเลยผมไม่แน่ใจคุณดอยเป็นว่าคือ
อะไรอ่ะ
ถ้าไปกันหลายๆคนน่ะตื่นก่อนนอนทีหลัง
จริง
ใช่ไหมฮะตื่นต้องรีบตื่นมาแต่งหน้าเ
ตื่นก่อนนี่คือต้องแต่งหน้านอน
ใช่
พื่อรอทุกคนตื่นมาแล้วแบบนี่ไงแกฉันสวยแล้ว
ที่หลัง ฉันสวยแล้ว
ใช
อ๋อฉันตื่นมาก็เป็น่แบบนี้นอนทีหลังคือ
นอนที่หลังเพราะต้องล้าง
ล้างหน้า
ให้ทุกคนหลับแล้วค่อยล้างเครื่องสำอาง
ใช
ตายแล้ว
่เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนตื่นมาแล้วยังไม่เห็นเราแต่งหน้าเพื่อนจะตกใจนึกว่าคนแปลกหน้าเข้ามาขโมยของ
ครับผม ครับ
ดูชีวิตดูยากเนาะ
มันจริงๆมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้หญิงอ่ะมาละพักกันดีกว่าแล้วก็เพอเจอไปไกลแล้วนะ
เออ ใช่
ครับ
จ๊ะ
เพราะว่า